ครับสวัสดีครับวันนี้ช่างเดี่ยวประตูรั้วรีโมทเชียงรายครับผมที่อำเภอฝางครับ ออกแบบประตูบานโค้งครับผมปรับแต่งครับเดิมๆลูกค้าท่านมีประตูอยู่แล้วนะครับผม ปรับแต่งให้มัน smooth พร้อมระบบรีโมทวางรากฐานครับตัวนี้เราใช้ระบบรีโมทมอเตอร์ เอ ซี นะครับผมยกฐานสูงครับ ครับยกฐานสูงนะครับ สนใจคำปรึกษานะครับ การออกแบบระบบอัตโนมัติประตูทุกรูปแบบครับทักทาย ศูนย์ แปด สี่ เจ็ด เจ็ด หนึ่ง เจ็ด สอง ศูนย์ หก ครับ อ่าครับ ปิดครับ ไม่เปลี่ยนไม่ไม่เปลี่ยน เยี่ยมเลย สวยงาม ตอนนี้ช่างคอนครับ ผู้ชำนาญการ ท่ามกลางแสงแดดนะครับผมที่อำเภอฝางครับวันนี้แสงแดดค่อนข้างจะร้อนนิดนึงครับ อ่าเปิดครับ ครับ ขอบคุณครับวันนี้คลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนนะครับการรีวิว